กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านพบพอกันคือเก่าพี่น้องเอ้ยบรรยากาศดีๆเนาะ
อืม
ดีกับบ่ดีปานใดดอกบรรยากาศนะฮ้อนแล้วพี่น้องมื้อนี้เห็นแดดลายมื้อนี้เนาะ แดดอะเรียรอพี่น้องเอ้ย
เข้มแห้ง
เป็นจังใดหน้าตาสนีกินเผอพี่น้องเอ้ยเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวเนาะ น้ำตกคักแน่
น้ำตกก็อร่อยอร่อย
อันนี้เป็นผัดกะเพรารวมป้าวากิน
รถบางทีก็ว่าสิได้เบิ้ลนะ
อีนางน้อยหิวแล้ว
ว่าสิบ่เบิ้ล
น่ะ
ถ้าบ่อิ่มก็สิได้เบิ้ลข้าวก็สิได้เบิ้ลคือกัน
คำ คำบ่คำบ่อิ่มจะได้เบิ้ลอีกคือว่าอะไรเพิ่นสองคนพี่น้องเอ้ย
ข้าวนะหา
<laughs> หาว่าซั่น <laughs>
ทีนี้คนนึง
สนี่ผู้หนึ่ง แต่สนี่เพิ่นก็กินบ่หลายเนาะ สองห้ายังก็เดี๋ยวนี้นะบ่
เป็นเป็น
<laughs>
เป็นเขาเรียกคือ
บ่
เวลา
อ่ะ
เป็นเป็นเสียงตกตัว
อ้าโธ
นะ อื
่
ม หิวเนาะ
หิวเด้
อืมจะมาเห็นบุญไปหลังเลยพากันหิว
ไม่แม่น
อืม
พากันมาเฮ็ดบุญแล้วก็หิวนำ
คอยกินลูกคอยกิน
<laughs> ค่อยๆกินก็ได้เด้อจังได๋บัดมา
ขออนุญาตเด้อค่ะเอาสิบ่ปุ้นบอก
ฮ้อนฮ้อน
แม่น
ไปยังไปยังค่ะขออนุญาตเอาเป็น
ขออนุญาตคือกันนะพี่น้อง เพราะว่า เพราะว่าคันต้นบอกผมเฮาฟูแห้ง
ก็แม่ละเดินทางมาไกลเนาะ
เฮาอยากอาย
ก็ยังมันยาก
แม่นผมนางภูนางอยากอายพี่น้องเอ้ยหากเขาเจ้าก็อยู่ไกลหาเติบอยู่ดอกเนาะมีแต่ซุมเฮาแหละจุ่มกันสี่คนอยู่ในนี้ เฮาก็บ่ร้านใดที่ว่ามันหลายคนเฮาก็บ่กล้าเข้าเนาะเพราะว่าเฮาก็ย้าน
ขี่ผ่านมาผ่านมาจ้ะ
ผ่านมาหลายร้านพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้ว่าพากันหัวควนกับซะนี่จักสิไปกินอยู่ไสว่ามีแต่คนว่าซั่น
จานพิเศษ
โอ
ขอบคุณค่ะ
้ โธ่
โอ้
เบิ่งของเจ้ก่อนพี่น้อง
พิเศษโพดโพพี่น้อง
ป๊าดโธ่
พิเศษไหมคะ
เจ๊ยังบ่อิ่ม
ยังสิเบิ้ลอยู่บ่นี่ฮะ
ทางเบิ่งนะต้องทางเบิ่งได้ญาติญาติญาติ
<laughs>
ในม่านยาก
เป็นจังไดเป็นจังได หืม โอ้จานพิเศษเลยว่าซั่น
จานพิเศษแซ่บ น้ำซุปก็มีเลยเจ๊
น้ำซุปก็มีอีก
อย่าเราน้ำซุป น้ำซุปกันเลย
<laughs> เบิ่งเบิ่ง
ก็
พี่น้อง
แต่ว่าสมีอ้าปากคนโค
โอ้ยก็อ้าปากแล้วของสนีกินเนาะ
อืม
อันนี้เป็นของเฮาพี่น้อง อันนี้คือ ผัดพะแนงหมูกรอบพี่น้องเอ้ย
หน้า
คะน้าเออคะน้าหมูกรอบโอ้ยว่าผิดพี่น้อง ขอโทษขออภัยหลายๆ
มันเรื่องซิมแซ่บเลยแซ่บ
อืม
ไปซิมของเจเลย เป็นจังได
อืม
กินไปก๋วยเตี๋ยวสั่งต่อ
กินก๋วยเตี๋ยวเบิดสั่งต่อซะ
แซ่บเนาะแซ่บ
เห็นว่ามันเจ๊แสดงอะเดี๋ยวมากินคือกันเนาะคือกัน
แดกไร
<laughs>
ถอยจะเลยทอดนั่นไปใช้กับสั่ง
ต้องกินหลายกว่า
อืม
มันจะมีแห้งเดินพี่น้องทั้งเรา
มากันสี่คนพี่น้องเอ้ย
กินข้าวนอกบ้านแซ่บแซ่บ
แซ่บอยู่สั้นเนาะ คันคองสื่อนะ อืมสะออนเด้ สะออนโหลดเข้าเจ้าแต่เป็นงาม
รถเองแดด ไปหลบหลบวะ
โอ้
ไปหาจุดไหน
คนลอยแบบ
อืม สนีเพิ่นกินเพอพี่น้องเอ้ยกินก๋วยเตี๋ยว
ไปกับปุ๊บ
พากันขี่รถจักรมาพี่น้องเพราะว่าคันสิขี่รถใหญ่ก็บ่มีดอกเนาะ ก็ได้รถจักรนี่แหละโอ้ยเพิ่นสิมาฮอดกระทางถนนหนทางพี่น้องเอ้ย
สามสี่สิบกิโล
บ่ให้เว้า
เนาะ
ประมาณนั้นแหละ
สี่สิบปลาย สี่สิบปลาย
ประมาณประมาณสี่สิบกิโลพุ่นแหละเฮาว่า
ไกลแฮง
ไกลแฮงอะเลียโลคิดอันเว้ากับสนีว่าโอ้ยเจ้สิลาบกับบัดนี้แหละว่ะ <laughs> เพิ่นบัดมากับอันคนท้องเนาะคอยคานมาพี่น้องเอ้ยทางมันบ่ดี
เอาแม่ม่านมานำสบาย
แม่นแรกๆฮักว่าเจ๊ก็ขี่ซ่าแท้มาใกล้ๆนี่เพิ่นว่าโอ้ยคอยผ่านแม่ม่านไปว่าซั่น แม่ปุ้งเพิ่นย้านนั้นแม่ปุ้งคลอดก่อนกำหนด <laughs>
เป็นเวรแล้วกูบอกไปทางคุณกูได้บัตรแล้ว
แม่น แม่นนั่นแหละ อืมไกลถนะถนนหนทางพี่น้องเอ้ย
ลงขึ้นของห้อง เป็นห้องน้องนัด
อันนี้เป็น
อืมเพื่อนน้องนัดเบิดกินเบิดกิน
อยู่เมืองแก่งกอกพี่น้อง
ชิม
เมืองแก่งกอกเนาะ
อื
เด้อขนาด
มก็เอามาหน่อยก็แซ่บแล้วฮะ
แซ่บบ่ ก็ได้ว่าบ่แซ่บเท่าพิเศษ
บ่าวกับว่าควร
อ้าทู เทิงอยาก
หันไปนึกว่า
พี่น้องบ่จักจักว่าอยากกินเทิงอัน
หันไปพี่น้องเบิ่งไงไว้ ตัวเขา
<laughs> อยากกินทั้งข้าวแต่ว่าอยากกินทั้งผู้บ่าวทหารบ่จักอยู่ทางหลังเฮานี่เนาะเออ
เนี่ยไป
ว่าหยอกเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ ว่าหยอกเจ้ เจ้เอาบ่วงมาค่อยหน่อย
จอน
อืมเอาบ่วงเอาซ้อนแล้วเฮาก็เรียกภาษาบ้านๆเฮาแหละเนาะ
อืม
เออแนวที่ว่าเฮาถนัด
ซ่อนค่ะ
อุ้ยน่ากินน่ากินพี่น้อง นี่เฮาก็สิได้กินข้าวก่อนพี่น้องเอ้ย
เปลี่ยนตากล้องพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
เพราะว่าสองคนก็เลยกินเบิดก่อนหมู่ สองคนเนาะก็ไวเป็นธรรมดาแหล้ว <laughs> ก็เลยเป็นตากล้องให้น้องนัดพี่น้องเลย กินข้าวนอกบ้านแซ่บๆมากันเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ นอกบ้านก็นอกไกลซะเหลือเกิน
ทอดหมูกรอบแซ่บเลย
ข้าวผัดหมูกรอบแซ่บเนาะ ข้าวผัดหมูกรอบแต่ว่าเอาแนวใดแน่นี่แหละมันในบ้านนอกเขาเมือง
คะน้า
คะน้าหมูกรอบก็ว่าบ่เป็นพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่ฮะ
นั่นพี่น้องเลย
กินหลายๆเนี่ยน้องนัดกับสนี่นะเรียกเบิ่งแหงกะแรงอยู่
เออมันบ่อ้วนได้จะอ้วนอยู่ได้ บางคนเพิ่นก็ว่าลดหุ่นบ่แบบเฮาบ่ได้ลด มันบ่อ้วนนะเอ้ยมันบ่อ้วน
บัดเฮากับเจแสดงนะแค่ดมกลิ่นมันซื่อๆก็อ้วน มาเด้อพี่น้องได้กินข้าวนอกบ้าน นอกก็นอกไกลอีหลีอีหลอ
แม่
เกือบสี่สิบกิโล
หัวเหาะ
อืม
ฮอดบ่
หอเนาะ
เลี้ยวหันเลี้ยวนี่บ่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
เนาะ ข้าก็ เรียนเลยเนาะ
โอ้โหย
ยังโหลด
เสียงแมงวันเขียวบิน ภายในแต่ว่าลูกบ่ว่าหูพี่น้องเอ้ย ไปในท้องเบิดมื้อบ่มีไหบ่ติงอีกจักตายจักยัง อัน เอฟ ซี น้องนัดบางคนก็สิว่าโอ้บ่ว่าท้องบ่ เนาะบางคนก็
เพราะว่าพาเพิ่นมาทำบุญนั่นผู้ใหญ่มากเพิ่นก็จะฮู้ว่าทำบุญเด้ เพิ่นจะสิได้ฮู้ เป็นคนฮู้ผู้ดีเนาะ
ยังสี่นาที
เจ๊สิเบิดก่อนหมู่นะ สนี่นั้นได้ก่อนหมู่เบิดนำหลังหมู่
หิวพี่น้องกันอยากใส่อยากใส่หิวแห้ง
มันฮอด มันฮอดแล้วก็มันกินยาก
ใครสิเบิดก่อนกันพี่น้องเอ้ย แม่ม่านเบิดก่อน
มามาทันเดอร์ทำมัน เขาเปิดสักยา แต่เขาเปิดแล้ว แล้วเขาก็ได้ได้
อยู่ไสเปิด
ไปบ่ซอง ไปบ่มือ มันก็ไป
วันที่หนึ่งนะ
เป็นที่หนึ่งคือกัน ตะกี้ว่าจะไปมื้อนี้
อีพอเราไปซักผมแล้ว
แต่มื้อนี้เฮามาพี่
งอแงกงอแงกใส่กันบ่แม่นหยังเด้อพี่น้องเรื่องฉีดวัคซีนซุเพิ่น
เพราะว่ายาเฮามา
พี่เปากินเขาแล้ว
ยาเฮาก็มาวาง
ซุเพิ่นสิไปฉีดวัคซีน
เออแต่ว่าแม่แม่จะว่ากับไปวัคซีน
ยาดี
ฉีดยากันโควิดแต่บ่ว่าบ่ได้ฉีดดอก
ฉีดกับพ่อฉีดแต่เศร้าแต่เฮาไปดูแต่เขาไป ที่ได้นี่ได้เฮามาเนาะ เฮาไปดูกับพ่อฉีดอยู่ เฮ้ยเขา ฉีดบ่ได้แล้วเนาะ
จังวะ
แม่มัน
ต้องไปถามหมอ
จักนะ ฉีดบ่ได้ดอก
โอเค ของเฮา ลูกของเฮา
โควิด โควิดย้านแม่ม่านเนาะพี่น้องบ่ติดดอก
มันบ่มันมาเอาเลือดแล้ว
น้ำก็พุ่นละตุกน้อยเพราะว่าเบิดก่อนทุกอย่าง น้ำก็เบิด ยังอยากกินโอวัลตินอยู่เด้ยังบ่ได้แล้วเด้นี่
ก็จะเห็น
อืม
บ่ที่เห็นร้านโอวัลตินจังแว ยังสิไปต่ออยู่เด้อพี่น้องเด้อบ่ได้มีเพียงเท่านี้
มื้อนี้มันเอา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 เนาะ
อยากรู้ว่าไปไสกันรอติดตามชมทั้งสามช่องโลดพี่น้องเอ้ย
เมื่อบ่เฮาล่าง
น้องนัดสนีเจสแดกเพราะว่า สี่ช่อง
สี่ มันจะว่าฟ้าก็เริ่มกำลังนั่ง
สี่ช่อง <laughs>
แต่ก็มานับแล้วว่าสี่สี่ด้วยตัวเอง
อยากรู้ว่าเฮาสิไปไสกันแหน่ติดตามเบิดสี่ช่องเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้
โอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยว เบิดแล้ว มันเบิดแล้วก็เดินต่อมันหิวได้นี่บ่แม่นหิวหยังเด้อพี่น้อง หิวโอวัลติน <laughs> ในร้านนี่เพิ่นบ่ได้ขาย
ในร้านเป็นอาหารตามสั่ง
อ่ะคือมูนมันเงินเมื่อไว
กดเบิ่งออกก็กดเบิ่ง
แล้วมันประมาณ
นาที อย่าไปลงหลบเด้อตัวสีมันอัน
ตัวใด
ตัวสีมันพร้อมดูได้อยู่แน่วิดีโอห้ามลงหลบ ปะเนี่ยมันมาให้เลยเองเจ้านำผมไปหลบถิ่นหลบเงี้ยมันนี่ หลบถิ่นเอาเหงามันได้
ใส่เจใส่แดกลงคลิปให้พี่น้องเลยเพราะว่าเพราะว่าลงบ่เป็นอัน
เป็นตายแล้ว ออกกันเหงา
ได้อันโทรศัพท์มาใหม่แล้วเฮ็ดหยังก็บ่เป็น
อันนี้อันนี้จานเท่าไหร่ยาย
สักจานเท่าใดฮู้แต่ว่าของข่อยน่ะหมื่นกว่า
พี่น้อง กินแล้วก็มีตักจานเท่าไหร่ เอ้ยมันจะพิเศษก็พิเศษได้จ้ะ
<laughs>
ยันตะโบอิ่มพิเศษ
เป็นจานละเลาะแล้วก็แห้งเนาะ
ของจานใหญ่มันก็สมควรอยู่พู้
ก็ยันตัวลอย
อืม
ได้
จานละหมื่นกว่าบาทบ่บ่แม่นเด้อพี่น้อง
บ่มีเงินจ่ายว่าทางสวย
จานละหมื่นกีบ
ไม่เสียหาไปกะจะได้
จานละสี่ห้าสิบบาทนี่แหละ กินแล้วก็ใส่โลดผ้าปิดปากนะ
โอ้ย
อืม กินอิ่มเรียบร้อยภายลาวพี่น้องก็ยังสิเดินสายต่ออยู่พี่น้อง มาฮอดนี้ป้าว่าก็สิขอปิดคลิปให้น้องนัดเนาะฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อพี่น้องเด้อให้น้องนัดนำให้ป้าว่านำให้เบิดทุกช่องเด้อพี่น้องเด้อขอขอบคุณล่วงหน้าหลายๆเด้
แม่นขอบคุณหลายๆพี่น้องสบาย
อ